วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
มีประเด็นที่น่าสังเกตอย่างยิ่งในการให้สัมภาษณ์สำนักข่าวทีนิวของนายสามารถแก้วมีชัยประธานกรรมาธิการพิจารณาญัตติร่างรัฐธรรมนูญซึ่งบอกว่าการพิจารณารัฐธรรมนูญกว่าจะเสร็จสิ้นก็คงจะไปจบที่กลางปี56และคงจะใช้หรือดำเนินการอย่างใดได้ก็น่าจะปลายปี56เข้าไปแล้วซึ่งนั่นก็หมายความว่าความเร่งร้อนหรือเจตนาใดๆที่ต้องการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจะคลี่คลายปัญหากับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่น่าที่จะสอดคล้องกับความต้องการอันเร่งด่วนที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้แสดงออกเสมอมาเพราะฉะนั้นจะต้องจับตาเลยครับว่าสิ่งที่กรรมาธิการปรองดองพยายามจะนำเรื่องเข้าสภาให้รับรองเพื่อจะต้องการให้ครม.ออกพระราชกำหนดหรือพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมหรือไม่นี่เป็นเรื่องต้องจับตาเพราะว่านี่จะเป็นหนทางเดียวแล้วที่จะทำให้ทักษิณได้กลับประเทศโดยเร็วสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน